สวัสดีครับวันนี้นำเสนอผัดกระเพราเนื้อนะฮะ เด็ดไก่กระเพราหน้าบ้านเลยนะปลูกไว้นะครับสองต้นนะฮะปลูกไว้พอได้รับประทานนะครับเป็นกะเพราแดงนะฮะ สั่งมาจาก Shopee นะครับต้นกะเพรายังสั่งมาเลยนะฮะ หั่นเนื้อนะครับ หั่นแล้วก็สับนะครับ สับให้ไม่ต้องละเอียดมากนะฮะพอได้เคี้ยวบ้างนะครับ นะครับทำการหั่นนะครับแล้วก็สับ สับก็เรียกสับพอหยาบๆนะครับ ตีเนื้อก็ เป็นเนื้อที่ตลาดนะฮะ ก็จะไม่ไม่เหนียวมากนะกำลังดี สับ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 นะครับ แล้วก็หั่นถั่วนะครับใส่ถั่วฝักยาวเพิ่มปริมาณสักหน่อยนะแล้วแต่คนชอบนะครับบางท่านไม่ชอบผักก็ไม่ใส่นะฮะ แต่อย่างผมผมชอบนะครับชอบทานผักเยอะอยู่แล้วนะฮะ ก็เน้นเป็นผักนะครับ อันนี้เราทำ เนื้อนี่ประมาณสองขีดได้นะฮะ สองขีดได้นะครับ แล้วก็มาทำผัดกะเพรานะฮะ นี่นะครับแล้วก็โขลกพริกกับกระเทียมนะฮะ พริกแห้งนะฮะแล้วก็กระเทียม โขลกพอหยาบๆนะครับ ได้แล้วก็ ตั้งน้ำมันใส่พริกกับกระเทียมลงไป แล้วก็เนื้อนะครับ คนให้สุกนะครับ สุกได้ที่แล้วก็ใส่ ถั่วฝักยาว ปรุงตามชอบนะฮะน้ำปลาชูรสน้ำตาลนะครับแล้วแต่ท่านใดชอบนะฮะ ก็สามารถปรุงได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปนะครับ ถ้าใครอยากให้มีกลิ่นฉุนมากๆนะเร่งไฟแรงๆนะครับเดี๋ยวกลิ่นใบกะเพรามันจะออกนะฮะ
นี่จานอะไรเนี่ยเลดี้โอ้ นี่ครับผัดกะเพรา เนื้อ